สวัสดีครับทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Happy เจี๊ยบ Channel นะครับ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะครับ เดินเที่ยวชมสวนเมเปิ้ลการ์เด้นนะครับ ซึ่งอยู่ที่กาญจนบุรีนั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราจอดรถที่ลานจอดรถของสวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินข้ามถนนมานะครับ มายังฝั่งที่มีต้นลำไยนะครับ มองเห็นต้นลำไยก่อนนะครับ ก็ไปสะดุดตาอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับทำห้องน้ำจัดห้องน้ำได้สวยงามมากนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ประดับด้วยข้าวโพดนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ และที่ห้องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นห้องขายตั๋วนั่นเองนะครับ ขายบัตรผ่านประตูประมาณนั้นนะฮะในการขายตั๋วนะครับก็ไม่แพงนะครับ ผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ราคา 120 บาท เด็กก็อยู่ที่ราคา 70 บาทนั่นเองนะฮะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ 120 บาทเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับที่เราถ่ายให้ดูนะครับ ก็เป็นห้องน้ำครับประดับด้วยข้าวโพดนะครับ เราไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ไปแอบถ่ายในห้องน้ำนะครับ คืออยากถ่ายให้รู้ว่าเป็นการสร้างสรรค์นะครับ จินตนาการที่เอานะครับ วัตถุดิบของธรรมชาตินะครับ มาประดับตกแต่งให้สวยงาม มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ หากว่าท่านที่มาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่มีห้องน้ำนะตอนนี้เราก็รอคิวที่จะซื้อตั๋วเข้าไปอยู่นะครับ เราก็รอเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เรารอสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับทุกๆคนครับหลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ wristband นะครับ ซึ่ง wristband นี้ก็จะมีบาร์โค้ด ต่างๆอยู่นะครับ เราก็นำ wristband นะครับมานะครับ ติดที่ข้อมือของเราไว้นะครับ หรือว่าทุกท่านจะเก็บไว้ที่กระเป๋าก็ได้นะครับ แต่ว่า อย่าให้หายนะครับ หลังจากกลับออกมาก็สแกน wristband อีกรอบหนึ่งนะครับ หากว่ากลับออกมานะครับ ไม่มี wristband นะครับ ก็จะเสียตังค์เพิ่มอีก 100 บาทนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านเข้ามานะครับอย่างด้านหน้า นะครับทางเข้านะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์นะครับของ น้ำเต้านะครับ แล้วก็ ต้นฟักแฟงนะฮะเป็นอุโมงค์น้ำเต้าฟักแฟงนะครับ ทาง สวนก็ได้จัดประดับประดาด้วยข้าวโพดนะครับ ตัดกับสีเหลืองตัดกับสีเขียวค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ สวยงามครับสวยงาม นะเดี๋ยว เรา ชมบรรยากาศนะครับ เดินต่อไปภายในอุโมงค์ น้ำเต้าแห่งนี้นะครับ ว่า จะเป็นเช่นไรนะครับ เราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ นะครับ หลังจากที่เราเดินนะครับ ภายในอุโมงค์ น้ำเต้าแล้วนะครับ เข้ามาประมาณสัก100 เมตรนะครับ เราก็จะเจอกับซุ้มที่บริการนะครับ ทานลำไยฟรีนะครับ บุฟเฟ่นะครับ ทานได้เต็มที่นะครับ ทางด้านซ้ายมือขวามือก็มีนะครับ จะสังเกตว่าเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ แวะทานลำไยกันนะฮะ ในส่วนของแอดมินเองนะครับ คงทานไม่ได้นะครับ ทานได้มากสุดก็ไม่เกิน 5 ลูกนะครับ กลัวว่าจะเป็นร้อนไหนนะครับ ลำไยถือว่าเราไม่ทานแล้วกันนะครับ เราพาทุกท่านนะครับ ไปชม บรรยากาศนะครับ ดูนักท่องเที่ยวถ่ายรูปดู น้ำเต้า ที่อยู่ บน โดมน้ำเต้าแห่งนี้นะครับ ว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ไปชมบรรยากาศเลยครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็ยังอยู่ที่อุโมงค์น้ำเต้าแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามา กินลำไยมาเรื่อยๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็เหลืออีกยาวไกลนะครับ เดินหลบซ้ายหลบขวากับนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าแล้วก็เดินออกนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามรับชมและขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy เจี๊ยบ Channel นะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ใน สวนแห่งนี้ในคลิปที่2นะครับ คลิปที่2นี้ท่านไม่ควรพลาดนะครับ เจออะไรสวยๆงามๆเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ ในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันใหม่นะครับ ในคลิปที่2นะครับ